เกิดขึ้นทีนี้ อันนี้เป็นเรื่องของพระ ที่มีผู้คนเลื่อมใสศรัทธาจำนวนมากครับก็คือท่าน หลวงปู่ศิลา
หลวงปู่ศิลาค่ะ
ท่านเดินทางมาปฏิบัติ
เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนครับ
กิจนะ
ค่ะ
ที่กรุงเทพ
วัดบวร
ที่วัดบวรค่ะเมื่อวาน
แล้วนี่คือภาพบรรยากาศนะที่โลกโซเชียลนี่แชร์คลิปกัน
ทางมา พุทธาภิเษก
นี่
คนเนี่ย
บวรของทางวัดบวรผมก็ได้ถือโอกาสนะครับมากราบสักการะหลวงปู่ศิลา
พอรู้ข่าวแล้วหลั่งไหลมา ประชาชนเนี่ยเข้ามารอ
บวรเลยครับ
เพื่อที่จะกราบหลวงปู่ศิลาครับ
ซึ่งผมสามารถ ได้
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับทุกคน
ดูสิท่านผู้ชมฮะ โอ้โหเยอะมากนะ
สุดๆความสามารถที่ผมจะถ่ายได้แล้วครับ
ฮะแล้วดูภาพบรรยากาศครับ นะคนไปแล้วก็ถ่ายคลิปนะ
ค่ะ
ในภาพบรรยากาศที่วัดบวรนะฮะ
ค่ะ
เมื่อวานนะครับ
หลวงปู่มานี่16 17 18วันนี้18ค่ะหลวงปู่จะมีกิจที่วัดสุทัศน์ค่ะ
โอ้โหดูสิฮะ
ภาพบรรยากาศเมื่อวาน
สาธุนะฮะ คนไปเยอะจริงๆแล้วบางท่านก็ถ่ายคลิปด้วยเนี่ย คราวที่แล้วหลวงปู่ก็มาที่ กรุงเทพนะแล้วคนก็ไปรอเยอะอย่างนี้แหละ ดูมือถือฮะยกถ่ายกัน <coughs> เนี่ยฮะ เมื่อวานนี้นะครับ นะ หลวงปู่ศิลาครับ นะเป็นพระ เกจิชื่อดัง พระราชวัชรธรรมโสพล นะ ศิลาสิริจันโทหรือหลวงปู่ศิลา
ค่ะ
คือเดินทางมาร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล ระหว่าง เดินทางมาจำวัดที่วัดบวรนิเวศวิหารครับ
ค่ะ
ดูประชาชนที่ทราบข่าวนะมารอ นะ รอกราบ นะโอ้โหเยอะมากครับ นะ แล้วก็ เป็นการทำพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลนะฮะ
ค่ะ
ประชาชนที่มารอนะฮะ
มีทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในค่ะมีการจัดระเบียบการจัดพื้นที่ไว้รองรับประชาชนด้วยนะคะ
เยอะ ครับ เดี๋ยวก็เลยขออนุญาตเอามาให้ท่านผู้ชมได้ อนุโมทนาสาธุด้วยนะสำหรับท่านที่ เลื่อมใสศรัทธา
ค่ะ
นะฮะ เดี๋ยวดูภาพนิ่งนิดนึงเอาเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน เนี่ยอันนี้จะเห็นได้ว่าคนเนี่ยรอถ่ายคลิปเยอะมาก
ค่ะ
นะเนี่ยครับ โอ้โห อันนี้ด้านในนะด้านใน
นี่ด้านใน
นี่ ก็จัดพื้นที่เป็นสัดเป็นส่วนนะครับ แต่ว่าประชาชนที่ใกล้ชิดได้ก็คือตอนที่กำลังเดินทาง นะ เข้าออกนะ อนุโมทนาสาธุนะครับ
สาธุ
เดี๋ยวดูภาพนิ่งชัดๆฮะ หลวงปู่ศิลาครับ ในการเดินทางมาจำวัดที่วัดบวรนิเวศวิหารนะครับ <coughs> นี่ก็มีเจ้าหน้าที่นะฮะคอยดูแลอำนวยความสะดวกฮะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยโอ้โห อยากจะเข้ามาใกล้ๆ
ใครๆก็อยากใกล้
ใช่ฮะ นี่ โอ้โห ก็เป็นพระ ที่มีผู้คนนับถือศรัทธาทั้งในภาคอีสาน แล้วก็ภาคอื่นๆนะฮะ
ค่ะ
ภาคอีสานเนี่ยเยอะมากเนี่ยดูคนจะ รอสองข้างทางนะฮะ ไม่ใช่ทางอ่ะก็อยู่ในวัดอ่ะ
ค่ะ
ทางเดินนะฮะ แล้วก็แหวกเป็นทางเดินไป นะฮะ